สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะสนใจแล้วก็อาจจะกังวลอยู่บ้างนะครับ คือเรื่องสถานการณ์ของพุทธศาสนาในบ้านเรา กับความท้าทายต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะเวลาเราเห็นข่าวในวงการสงฆ์หรือฟังเสียงสะท้อนจากคนรอบข้าง หรือแม้แต่ความรู้สึกตัวเองที่บางทีก็ อืมอาจจะรู้สึกว่ายังเชื่อในพระพุทธ พระธรรมนะ แต่กับพระสงฆ์อาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้ วันนี้เราเลยจะลองมาเจาะลึกกันครับ ใช้ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งผลสำรวจ บทความวิเคราะห์ หรือความเห็นในเว็บบอร์ดต่าง ๆ มาดูกันว่าเออต้นตอของความท้าทายนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบใครบ้าง โดยเฉพาะพระสงฆ์เองกับคนรุ่นใหม่ แล้วมันพอจะมีทางออกหรือแนวทางแก้ไขอะไรบ้างไหม เป้าหมายคืออยากทำความเข้าใจภาพรวมให้รอบด้านที่สุดครับผม ถ้าเริ่มจากสัญญาณที่เห็นชัด ๆ เลยนะครับ คือเรื่องวิกฤตศรัทธาที่มีคนพูดถึงเยอะมาก
ค่ะ
มีข้อมูลตั้งแต่เอ่อปี หกสิบเอ็ด ของนิดาโพลบอกว่าคนพุทธเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยรู้สึกศรัทธาในองค์กรสงฆ์ลดลง
อื้อหือเยอะนะคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มองว่าต้องปฏิรูปองค์กรสงฆ์
โห ตัวเลขสูงมากนะคะ สะท้อนว่าคนส่วนใหญ่รู้สึกจริง ๆ ใช่ค่ะ จริง ๆ ปรากฏการณ์ที่คนรู้สึกห่างเหิน จากสถาบันศาสนาหรือบอกว่าตัวเองไม่มีศาสนาเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่แค่ที่ไทย
อ๋อ เป็นเทรนด์โลกเลยอะครับ
ประมาณนั้นค่ะ มันก็มีปัจจัยเรื่องสังคม วัฒนธรรม ค่านิยมที่เปลี่ยนไปเยอะมากเข้ามาเกี่ยว แล้วถ้ามองกว้างๆในเชิงประวัติศาสตร์นะคะ จากที่มีการคุยกันในออนไลน์เนี่ย ก็น่าสนใจว่า เออ พุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองมากในเอเชีย กระจายไปกว้างเลย แต่หลายที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางสำคัญสำคัญอย่างเอเชียกลาง หรือบางส่วนในเอเชียใต้ อุษาคเนย์เราเองเนี่ย ปัจจุบันอืมจำนวนคนนับถือกลับน้อยลงไปเยอะ ถ้าเทียบกับศาสนาอื่นที่อาจจะยังแข็งแรงหรือขยายตัวได้ดีกว่าในบางที่ แต่แต่ก็ต้องบอกว่าพุทธศาสนาก็ยังเป็นศาสนาใหญ่นะคะ คนนับถือหลายร้อยล้านคน แล้วก็กำลังเป็นที่สนใจในโลกตะวันตกด้วยเหมือนกัน
ครับ พอกลับมาที่ไทยเรา ประเด็นเรื่องคนรุ่นใหม่นี่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ Gen Z ที่เกิดหลังปี สี่สิบ
ค่ะ กลุ่มนี้จะโตมากับเทคโนโลยีเลย
ใช่ครับ คือดูเหมือนจะห่างจากวัด ไม่ค่อยผูกพันเหมือนคนรุ่นก่อนๆ อาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ การรับข้อมูลข่าวสาร หรือภาพลักษณ์ที่เห็นตามสื่อต่างๆ ด้วยมั้งครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม เทคโนโลยีพวกนี้มีผลมากจริง ๆ รูปแบบความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลย
แล้วถ้าจะเจาะลงไปถึงต้นตอจริง ๆ ครับ อะไรคือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ศรัทธาในพุทธศาสนาบ้านเรามันดูสั่นคลอนหรือเจอกับความท้าทายเยอะขึ้นขนาดนี้ครับ
อืม คงต้องมองหลาย ๆ มุมประกอบกันเลยค่ะ มุมแรกอาจจะเป็นปัจจัยภายนอก กับบริบททางประวัติศาสตร์ มีคนเปรียบเทียบในโลกออนไลน์ไว้น่าสนใจนะคะ ว่าในอดีตเนี่ยศาสนาอื่นอาจจะดู เอ่อขยายตัวแบบใช้กำลัง หรือดูแข็งกร้าวกว่า
อ๋อครับ
ในขณะที่พุทธเราจะเน้นภาพลักษณ์สงบ สันติ ไม่รุกราน ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะส่งผลต่อการอยู่รอดหรือการปรับตัวในสถานการณ์ที่ต่างกันไป พอมาถึงยุคปัจจุบัน แรงกดดันมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปค่ะ อาจจะมาในรูปการเผยแผ่ศาสนาอื่นที่แบบว่าเข้มข้นขึ้น ใช้กลยุทธ์ที่เข้าถึงคนง่าย มีการให้ความช่วยเหลือต่าง
ครับ เห็นภาพเลยครับ
ๆ หรืออิทธิพลจากแนวคิดศาสนาอับราฮัมอย่างคริสต์อิสลาม ที่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนค่าเริ่มต้น หรือกรอบคิดหลักเรื่องศาสนาในหลาย ๆ ที่ไปแล้วทำให้พุทธศาสนาที่มีแนวคิดการปฏิบัติที่ต่างออกไป อาจจะถูกมองว่าเอ๊ะซับซ้อนหรือเปล่าหรือไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปเหมือนศาสนาอื่น
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ งั้นลองมาดูทีละส่วนดีกว่า ถ้ามองมาที่ปัจจัยข้างในล่ะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เอ่อค่อนข้างเซนซิทีฟอย่างพฤติกรรมของพระสงฆ์เอง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าข่าวต่างๆเนี่ยมันกระทบความรู้สึกคนเยอะมาก
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก ประการแรกเลยคือการประพฤติผิดวินัยร้ายแรง หรือที่เรียกว่าอาบัติปาราชิก ที่ทำให้ขาดจากความเป็นพระไปเลย
ครับ
กรณีที่กระทบศรัทธาหนักๆ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเอ่อเสพเมถุน หรือการมีเพศสัมพันธ์
อันนี้ข่าวบ่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าพระรูปนั้นจะสึกออกไปแล้วนะคะ แต่ความเสียหายต่อภาพรวมของคณะสงฆ์มันเกิดขึ้นแล้ว และที่สำคัญคือมันมักจะไม่มีบทลงโทษทางกฎหมายอาญาตามมา
อ๋อ จุดนี้เองที่ทำให้คนรู้สึกคือผิดวินัยร้ายแรงสึกไปแล้ว แต่ทางโลกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อ
เป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ ความรู้สึกว่ามันขาดกลไกทางโลกมาจัดการทำให้ดูเหมือนว่าการทำผิดร้ายแรงนั้น มันอืมไม่มีผลตอบมาที่สะสมในทางสังคมนอกเหนือจากการสึกไป แล้วประเด็นถัดมาที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ คือเรื่องการบริหารจัดการเงินของวัด
โอ้โห เรื่องเงินเงินตรงทองของวัดนี่ พูดกันหนาหูเลยครับ ภาพรวมมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ข้อมูลที่มีนะคะ ชี้ว่าวัดทั่วประเทศเนี่ยมีเงินหมุนเวียนเยอะมากจริง ๆ ทั้งจากเงินบริจาค งบประมาณรัฐที่สนับสนุน รวมๆแล้วอาจจะเป็นหลักหมื่นล้านต่อปีเลยนะคะ
หมื่นล้าน
ใช่ค่ะ ยังไม่นับรวมสินทรัพย์อื่น ๆ อีกนะคะ แต่ปัญหาคือการบริหารจัดการเงินพวกนี้มัน คือยังขาดความโปร่งใส แล้วก็ระบบตรวจสอบที่มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ
ที่ว่าขาดความโปร่งใสขาดการตรวจสอบนี่ เพราะอะไรครับ เป็นที่ตัวบุคคลหรือเป็นที่โครงสร้างระบบมันเอื้อเหรอครับ
มีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่ค่ะ ทั้งสถานะทางกฎหมายของวัดเองที่เป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรทำให้ไม่อยู่ใต้การกำกับของปปงหรือหน่วยงานตรวจสอบการเงินบางแห่ง แล้วก็อำนาจตัดสินใจส่วนใหญ่มักจะไปรวมอยู่ที่ท่านเจ้าอาวาส ซึ่งท่านก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารการเงินโดยตรง
ครับครับ
ระบบบัญชีที่ใช้กันก็อาจจะยังอืมไม่ได้เป็นมาตรฐานสากล แล้วหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรงอย่างพศหรือสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็มีข้อจำกัดในการเข้าไปตรวจสอบแบบลงลึกจริง ๆ ปัจจัยพวกนี้รวมๆกันมันก็เลยเกิดเป็นเหมือนพื้นที่สีเทาที่อาจจะเปิดช่องให้เกิดการใช้เงินไม่เหมาะสมหรือทุจริตได้ง่ายขึ้น
เช่นพวกเงินทอนวัด ยักยอกอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ หรือการรั่วไหลของเงินบริจาคเงินงบประมาณต่างๆ
พอพูดถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีนี่ก็โอ้โห เข้ามามีบทบาทเยอะมาก เรื่องนี้กระทบพระสงฆ์ยังไงบ้างครับ
เป็นความท้าทายยุคใหม่เลยค่ะ อันนี้คือพระสงฆ์หลายรูปอาจจะยังขาดความรู้ความเข้าใจ หรือทักษะการใช้เทคโนโลยีให้เท่าทัน ปลอดภัย หรือที่เรียกว่า Digital Literacy นะคะ
ครับ
ทำให้เสี่ยงต่อการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ไม่เหมาะไม่ควร เช่น โพสต์อะไรที่ไม่สำรวม หรือใช้หาประโยชน์ส่วนตัวไปเลยก็มี นอกจากนั้นโลกออนไลน์มันก็เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจนะคะ ทั้งวัตถุผลประโยชน์ หรือการหลอกลวงรูปแบบต่างๆ ซึ่งถ้าพระท่านขาดความรู้หรือมีสภาพจิตใจที่อาจจะเปราะบางอยู่แล้ว เช่น เหงา ต้องการการยอมรับก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ง่าย
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ยังไม่รวมถึงการถูกคุกคามจากคนที่ไม่หวังดีผ่านทางออนไลน์นะคะ
ครับครับ ฟังดูมีแต่ความท้าทายนะครับเนี่ย ยังมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
อีกประเด็นที่สำคัญนะคะ คือเรื่องภาวะผู้นำของคณะสงฆ์เอง
ภาวะผู้นำ
ค่ะ มีมุมมองจากนักวิชาการที่ชี้ว่า บทบาทของสถาบันสงฆ์ในฐานะผู้นำทางปัญญาของสังคมเนี่ยอาจจะอืมลดน้อยลงคำสอนทางศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตคนสมัยใหม่น้อยลง ประกอบกับอาจจะมีความเห็นต่างหรือความขัดแย้งกันเองภายในองค์กรสงฆ์ในเรื่องการตีความธรรมวินัย หรือแนวทางการบริหารจัดการ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความเป็นเอกภาพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือในสายตาคนนอกได้เหมือนกัน
บางอย่างของพุทธศาสนาเองเนี่ยอาจจะมีส่วนกับความท้าทายเหล่านี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มีข้อสังเกตทำนองนั้นจากหลายแหล่งเหมือนกันค่ะ อย่างแรกก็คือภาพลักษณ์ที่เน้นความสงบไม่รุกรานอย่างที่บอกไปตอนต้น
ครับ
ซึ่งมันเป็นจุดแข็งเรื่องสันติวิธีนะคะแต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะทำให้ดูเหมือนเป็นฝ่ายตั้งรัฐมากกว่ารุก
ครับ
ในโลกที่มันแบบว่าแข่งขันกันสูง
อืม
บางคนก็มองว่าหลักธรรมพุทธมันซับซ้อน ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเยอะ ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป หรือความหวังที่จับต้องได้ทันทีเหมือนบางศาสนา
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์ทุกคน
อ๋อ คือต้องการคำตอบง่ายๆเร็ว
ประมาณนั้นค่ะ อีกประเด็นคือการที่พุทธศาสนาเราพึ่งพาการอุปถัมภ์จากภายนอกค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นรัฐชุมชนหรือผู้ศรัทธา ซึ่งมันก็เป็นรากฐานที่ดีมาแต่อดีตนะคะ
ๆอืม
แต่ก็ทำให้สถาบันสงฆ์มีความเปราะบางเหมือนกัน ถ้าการสนับสนุนพวกนั้นมันลดลง หรือเงื่อนไขมันเปลี่ยนไป
ครับ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ค่านิยมวัตถุนิยมที่มันดูจะขัดกับความเรียบง่าย หรือแม้แต่อัตราการเกิดของชาวพุทธที่อาจจะต่ำกว่าศาสนาอื่นในภาพรวม อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ถูกหยิบยกมาคุยกัน และถ้ามองในมุมพุทธเองเลยนะคะคำสอนเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง ความเสื่อมเนี่ย มันก็เป็นสัจธรรมที่เรายอมรับกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
การเปลี่ยนแปลงหรือความเสื่อมถอยก็อาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกได้เหมือนกัน
พอเห็นภาพรวมสาเหตุแล้วนะครับ ทีนี้ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมในปัจจุบันล่ะครับ จากเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันส่งผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ผลกระทบเห็นชัดหลายระดับเลยค่ะ เริ่มจากตัวพระสงฆ์เอง นอกจากภาพลักษณ์ที่เสียหายนะคะ ท่านก็ต้องเผชิญกับความกดดัน การถูกจับตาตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น การจะดำรงตนตามพระวินัยมันก็ยากขึ้น ท่ามกลางสิ่งยั่วยุในสังคมสมัยใหม่ แล้วการจะเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก
อืมหือ แล้วในฝั่งของคนนับถือ หรือพุทธศาสนิกชนทั่วไปล่ะครับ
ก็เกิดภาวะวิกฤตศรัทธาอย่างที่คุยกันตอนต้นเลยค่ะ บางคนอาจจะหันไปเน้นทำบุญ สร้างวัด สร้างวัตถุ ที่เรียกว่าอามิสบูชามากขึ้น
อ๋อ เพราะมันจับต้องได้ง่ายกว่า
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าเป็นรูปธรรม ทำแล้วสบายใจกว่าการจะลงมือศึกษาปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติบูชาอย่างจริงจัง บางคนก็สับสนกับข่าวสาร โดยเฉพาะข่าวฉาว ข่าวปลอมในโลกออนไลน์ แล้วที่น่ากังวลคือ คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยเลยที่รู้สึกเฉยๆ หรือห่างเหินจากวัดจากคำสอนไปเลย
อืม น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วในภาพใหญ่ล่ะครับ ต่อตัวสถาบันพุทธศาสนาเองเลย ผลกระทบเป็นไงครับ
อิทธิพลบทบาทนำในสังคมไทยนี่ดูจะลดน้อยลงชัดเจนเลยค่ะ มีเสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องการให้เห็นผลจริงจังเร่งด่วน ซึ่งสถานการณ์พวกนี้นะคะ ถ้ามองในมุมพุทธเองก็อาจจะสอดคล้องกับคำทำนายเรื่องยุคเสื่อมของศาสนาที่มีอยู่ในคัมภีร์เหมือนกันค่ะ
ครับ ฟังดูมีแต่เรื่องท้าทายนะครับ แต่เอ่อก็คงไม่ใช่ว่าไม่มีความพยายามจะแก้ไขหรือหาทางออกเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ว่าแล้วมีแนวทางอะไรบ้างที่กำลังทำกันอยู่ หรือมีข้อเสนออะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจบ้างครับ
มีความพยายามในหลายระดับเลยค่ะ เริ่มจากการปฏิรูปแนวปฏิบัติ แล้วก็ธรรมาภิบาลภายในองค์กรสงฆ์เอง โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่เน้นเพิ่มความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ล่าสุดก็มีกฎกระทรวงออกมาแล้วนะคะ ที่ควบคุมเรื่องการถือเงินสดของพระ กำหนดให้เงินบริจาคต้องเข้าบัญชีวัดเท่านั้น มีระบบเบิกจ่ายที่รัดกุมขึ้น มีบทลงโทษด้วย
การมีกฎระเบียบออกมานี่ มันพอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงแค่ไหนครับในทางปฏิบัติ
กฎระเบียบเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ แต่ความท้าทายมันอยู่ที่การบังคับใช้ การตรวจสอบให้เป็นไปตามนั้นจริงๆ นอกจากกฎกระทรวงนี้นะคะ ก็ยังมีข้อเสนออื่นๆอีก เช่นให้มีผู้สอบบัญชีภายนอก หรือสตงเข้ามาตรวจสอบบัญชีวัดได้
อ๋อ ให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ ให้มีคณะกรรมการวัดที่มาจากหลายภาคส่วนมากขึ้น ไม่ใช่แค่วงใน แล้วก็ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่าง e-donation เพื่อให้ตามรอยเส้นทางการเงินได้ง่ายขึ้น
ครับ และในด้านพฤติกรรมของพระสงฆ์เองล่ะครับ มีแนวทางจัดการยังไงบ้างครับ
ก็มีความพยายามจะทบทวนแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง อย่างพรบคณะสงฆ์เพื่อให้การกำกับดูแลมันมีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็มีข้อเสนอที่น่าจับตาเหมือนกัน อย่างร่างกฎหมายของพรรคเพื่อไทย ที่เสนอให้ความผิดทางวินัยร้ายแรงบางอย่าง เช่น เสพเมถุนหรืออวดอุตริเนี่ย ให้ถือเป็นความผิดทางอาญาไปเลยด้วย
วันนี้ถ้าทำจริงนี่ถือว่าเปลี่ยนใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลย นอกจากนั้นก็มีการพูดถึงการทบทวนการตีความหลักธรรมให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็พัฒนากลไกควบคุมตรวจสอบภายในองค์กรสงฆ์เองให้เข้มแข็งขึ้นด้วยค่ะ
ทีนี้เรื่องการปรับตัวให้เข้ากับยุคดิจิทัล การเชื่อมกับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ Gen Z ที่ดูจะห่างๆออกไปนี่ มีแนวทางยังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ แนวทางหลักๆเลยนะคะ หนึ่งคือต้องส่งเสริมให้พระสงฆ์มีความรู้ ความเข้าใจเรื่องดิจิทัล หรือ Digital Literacy อย่างจริงจัง ทั้งเรื่องการใช้เครื่องมือ ความปลอดภัย จริยธรรมออนไลน์ เพื่อให้ท่านใช้สื่อสมัยใหม่ เป็นเครื่องมือเผยแผ่ธรรมะได้แบบสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่เกิดโทษ
ครับ
สอง คือการปรับวิธีเข้าถึงคนรุ่นใหม่ อาจจะต้องใช้แนวทางที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาวะ การศึกษา คุณธรรม การใช้เทคโนโลยีที่ถูกทาง โดยร่วมมือกับทั้งโรงเรียน ทั้งครอบครัว ทำให้วัดกลับมาเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่น่าสนใจสำหรับเด็กๆ เยาวชนอีกครั้ง เน้นกิจกรรมที่มันปฏิบัติได้จริง เช่น ฝึกสติสมาธิ ที่มันตอบโจทย์ชีวิตยุคนี้
แสดงว่าพระสงฆ์เองก็ต้องปรับเรื่องการสื่อสารด้วย
ใช่เลยค่ะ พระสงฆ์จำเป็นต้องเข้าใจบริบท ความคิด ภาษาของคนรุ่นใหม่ เพื่อจะสื่อสารธรรมะให้เข้าถึงใจพวกเขาได้ ไม่ใช่แค่เทศแบบเดิมๆ ในขณะเดียวกันนะคะ คนรุ่นใหม่เอง ก็สามารถใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการศึกษาธรรมะได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน
ครับ มีข้อเสนอที่มองไปไกลกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไหมครับ แบบอาจจะแตะไปถึงโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับรัฐเลย
มีการพูดถึงแนวคิดเรื่องรัฐโลกวิสัยหรือ secular state มากขึ้นค่ะ
รัฐโลกวิสัย
ค่ะ ซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า มันไม่ได้แปลว่ารัฐที่ไม่เอาศาสนา หรือต่อต้านศาสนา แต่หมายถึงรัฐที่เป็นกลางทางศาสนา
อ๋อ คือเป็นกลาง
ใช่ค่ะ ไม่ผูกติด หรือให้สิทธิพิเศษกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นการเฉพาะ ทุกศาสนามีสถานะเท่าเทียมกันตามกฎหมาย มีเสรีภาพในการปฏิบัติตามความเชื่อของตัวเอง
แนวคิดนี้ ถ้าเกิดขึ้นจริง มันมีข้อดี ข้อเสียหรือส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
ผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้นะคะ อย่างเช่นอาจารย์นิธิเอี่ยวสิริวงศ์ท่านมองว่าการแยกศาสนาออกจากรัฐเนี่ยจะช่วยคืนอิสรภาพให้คณะสงฆ์จริง ๆ คือไม่ต้องอยู่ใต้การควบคุมหรือแทรกแซงจากรัฐทำให้เกิดความหลากหลายในการตีความคำสอนแนวปฏิบัติได้มากขึ้น ส่งเสริมเสรีภาพทางความคิดความเชื่อของประชาชน ให้ตัดสินใจเรื่องศีลธรรมด้วยตัวเอง หรือ moral autonomy
ครับ
แล้วก็อาจจะช่วยลดความขัดแย้ง หรืออคติทางศาสนาในสังคม ให้ทำให้ศาสนากลับไปสู่แก่นแท้คือการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาตัวเอง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การฟื้นฟูศรัทธาที่ยั่งยืนกว่าได้ในระยะยาว อันนี้คือมุมมองหนึ่งที่ถูกเสนอขึ้นมาค่ะ
น่าสนใจมากครับ นอกจากเรื่องโครงสร้างใหญ่ ๆ บทบาทสถาบันแล้ว บทบาทของคนธรรมดาอย่างพวกเราล่ะครับ มีส่วนช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้มาจากข้างบนอย่างเดียว
ครับ
พุทธศาสนิกชนเองก็ต้องปรับมุมมองปรับพฤติกรรมเหมือนกัน คือต้องมีปัญญาควบคู่ไปกับศรัทธา ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียว ต้องคิด วิเคราะห์ แยกแยะได้ ไม่เน้นแค่ทำบุญด้วยวัตถุหรืออามิสบูชา แต่หันมาให้ความสำคัญกับการศึกษา ลงมือปฏิบัติหรือปฏิบัติบูชาด้วยตัวเองให้มากขึ้น
อืม
ต้องตื่นตัวมีส่วนร่วมในการตรวจสอบดูแลกิจการของวัดในชุมชนตัวเอง แล้วที่สำคัญมากในยุคนี้คือ ต้องเสพสื่ออย่างมีสติ มีวิจารณญาณ ไม่หลงเชื่อข่าวลือ หรือส่งต่อข้อมูลผิดๆที่เป็นการทำลายศาสนาทางอ้อม ขณะเดียวกัน การสนับสนุนวัดพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่หรือทานเนี่ย ก็ยังจำเป็นนะคะ เพราะเป็นวิถีที่เกื้อกูลกันมา แต่การให้ก็ควรอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจ และส่งเสริมให้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยด้วยค่ะ
ครับผมสรุปได้ว่าสถานการณ์พุทธศาสนาในไทยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญจริง ๆ นะครับ คือเผชิญทั้งปัญหาข้างในที่สะสมมานาน แล้วก็ความท้าทายจากโลกข้างนอกที่เปลี่ยนไปเร็วมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมืดมนไปซะหมด เพราะก็มีความพยายามในการปฏิรูป ปรับตัว หาทางออกในหลาย ๆ มิติเลย ตั้งแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปจนถึงตั้งคำถามเชิงโครงสร้างเพื่ออนาคต เรื่องราวเหล่านี้จริง ๆ มันสะท้อนภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงในสังคมเราเลยนะครับ ทั้งเรื่องความเชื่อ บทบาทของสถาบันต่างๆ ในโลกยุคใหม่ ซึ่งก็น่าจะใกล้ตัวแล้วก็ชวนให้พวกเราทุกคนได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดกันดูนะคะ อยากชวนตั้งคำถามว่า นอกเหนือจากการปฏิรูปในระดับโครงสร้างกฎหมายหรือสถาบันแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เราในฐานะปัจเจกบุคคลแต่ละคน สามารถทำได้หรือปรับเปลี่ยนในตัวเองได้บ้าง ที่จะช่วยฟื้นฟูแก่นแท้ของคำสอน ให้กลับมามีความหมายแล้วก็เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างแท้จริง ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้
อืม
อาจจะเป็นการกลับมาให้ความสำคัญกับการปฏิบัติด้วยตัวเองมากขึ้น การใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง การฝึกสติ หรือการเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองในทางธรรมให้มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้คงเป็นคำถามปลายเปิดที่แต่ละคนอาจจะมีคำตอบที่ต่างกันไปค่ะ